เอ้ยจำกูได้ไหม ซุ่มกุมอีจัน เสื้อแดงนะ ซุ่มนักกล้าทั้งหลายแหละ รู้จักคนเสื้อบักชัดเจนอยู่สกลนครวะ อยู่ตรงข้ามบ้านกูนะ ร้านซ่อมเก่าแอนั่นแหละ แล้วซุ่มไปพังลาดหลุมแก้วลูกโทษเคี้ยกับมันด้วย มันใจซ้ำซุ่มไปอยู่ลาดหลุมแก้ววะ กับกุมอีจันวะซุ่มขึ้นป่าใส ซุ่มค่อยโอนเงินให้สู คดีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองบ่ทันได้จบ สูอยู่ซื่อก่อน ให้กูตายซะก่อนสูค่อยเฮ็ดกันอีก กูบ่อยากไปฆ่าคน เพราะว่าหมู่กูเป็น ทหารอยู่ค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพง อยู่สกลนครหลายหลายซะ ได้ชัดเจนนะ ตัวจะเก่าแล้วก็ซุ่มเฮาแล้ว สองนิ้วนี่มือนี่ เหตุเกิดตอนเราเหตุงานจะอยู่ทีวี สื่อ ท้องถิ่นจังหวัดอุดรเรียนจบนนทบุรีของแท้ เดี๋ยวจะแซ่ไปลาดหลุมแก้ว นะถ้ารับโทรศัพท์เลยนะเหตุงานอยู่ธนาคารธกสนะ นะ มันอยู่สกลนครเลยสมลาดหลุมแก้ว แล้วกูมีจันเอาเบอร์ออกมาเลยในเก่งขับรถอ่ะ